ผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดจันทบุรี ต่างให้ความสนใจเข้าร่วมการประมูลวัตถุมงคลเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมทบทุนจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จันทบุรี โดยมียอดประมูลเกือบ 7 ล้านบาท เมื่อช่วงค่ำวันนี้ที่โรงแรมนิวเทเวอร์ลอดจันทบุรี นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ในการจัดการประมูลวัตถุมงคลเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทั้งเหรียญนวหน้าทองคำ เหรียญทองคำ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก เหรียญเล็กตอง และรูปหล่อองค์ลอย สมเด็จพระเจ้าตากสินจำนวน 9 องค์ เพื่อสมทบทุนจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรี ภายในค่ายตากสิน หลังจากเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวัตถุมงคลไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีพลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นประธานในพิธี ท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักธุรกิจรายใหญ่ เซียนพระ และประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทินายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมการค้าชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี และกลุ่มนักธุรกิจ ธุรกิจนำเข้าส่งออกผลไม้ ร่วมการประมูล ซึ่งบรรยากาศประมูลเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะรูปหล่อองค์ลอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ลงลายมือชื่อหลวงปู่บัว มีผู้ประมูลไปในราคา 560,000 บาท ซึ่งทาง CTV ได้ดำเนินการถ่ายทอดสดตลอดรายการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดังกล่าว และถือเป็นการระดมทุนครั้งสำคัญในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานชาวจันทบุรี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรี ในอนาคต โดยในเบื้องต้นก่อนการประมูล มีการตั้งเป้าไว้ประมาณ 5 ล้านบาท แต่การประมูลที่เข้มข้น และแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชน ส่งผลให้การประมูลตลอดช่วงค่ำที่ผ่านมา มียอดประมูลสูงถึง 6,939,900 บาท ซึ่งเงินดังกล่าวหลังจากหักค่าใช้จ่าย จะส่งมอบให้กับค่ายตากสิน เพื่อจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จันทบุรี พร้อมตั้งกองทุนช่วยเหลือทหารกองพันทหารราบที่ 2 ค่ายตากสิน ที่ปฏิบัติการสนามได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต รวมถึงการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือเพื่อการศึกษาให้แก่บุตรหลาน ทหารกองพันทหารราบที่ 2 ค่ายตากสินอีกต่อไป